ได้เขียดมาแต่ไส อันย่าเอ้ย เหมือนพญามังกรได้เขียดมาแต่ไสน้อ พุ้นกำลังได้เขียดพี่น้อง คายก็คายบ่ได้บ่ คายบ่ได้เลยบ่กินก็กินบ่เข้าคายก็คายบ่ได้บ่ มีแต่สิกลืนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย กำลังสิกินครับ เพิ่นกินเขียด ครับวิธีการกินอาหารของเพิ่น บ่เคยกำลังมาเห็นพี่น้องกำลังมาเห็น ครับ เขียดตัวบักใหญ่กว่างูพี่น้อง แต่งูสามารถกลืนเข้าไปได้เบิ่งติเพราะว่างูเพิ่นบ่มี ขากรรไกรเพิ่นบ่ติดกัน นะครับวิธีการกินของเพิ่น ใส่พลังหลายเติบพี่น้อง หางเพิ่น ใส่พลังใส่แรง นี่ครับ กลืนเข้าไปได้บักหลายแล้วครับพี่น้อง โอ้เพิ่นต้องใส่พลังอีหลีครับเพิ่น ครับค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปครับเบิ่งที่วิธีการของเพิ่น ครับใส่แห้งครับ นี่ครับ ตัวนี้เหลือส่วนขาของเขียดแล้วครับ เหลือส่วนขาของเขียดแล้ว ครับ เพิ่นใช้พลังบีบ เห็นบ่ครับ บีบ นวด นวดเข้าไป ใกล้สิเบิดโตแล้วครับ โอ้ เหลือแต่ขานิดเดียวพี่น้อง เบิดแล้วครับ ยกคอไปแล้วครับบาดนี้ ไปแล้ว ยกคอขึ้นมา เหลือขานิดเดียว สองขา ครับ เตรียมสิไปแล้วครับ บ่น่าเชื่อครับ เขียดตัวน้อย เขียดตัวใหญ่กว่างู พี่น้อง เรียบร้อยครับ เบิดโตแล้วครับ เขียดเบิดโตแล้ว เขียดเบิดโตแล้ว บ้านผมเอิ้นงูแม่ซอยครับ งูแม่ซอย เพิ่นก็สิไปของเพิ่นแล้วบาดนี้ ไปกินอิ่มแล้วก็ไป ทางเจ้า ทางไผทางมัน ไปแล้วครับบาดนี้ อาหารลงท้องเพิ่นแล้ว ไปแล้ว ย่อคอ ยกคอเลย ตัวบักยาวพี่น้อง ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับ ยังหนักท้องอยู่พี่น้อง หนักท้อง ตอนนี้เขียดกำลังอยู่ในช่วง เลื่อยคอลงมาประมาณคืบหนึ่ง แต่เพิ่นกระดึบกระดึบ เพิ่นกลืน เพิ่นกลืนครับ กำลังกลืน กำลังกลืนครับ กำลังกลืน เพิ่นกระดึบกลืนลงไป เห็นบ่ครับ เขียดลงไปเป็นบวมๆในท้องแล้ว เขียดเริ่มลงไปในท้องเพิ่นแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นเคลื่อนไหวบ่ทันได้ไกล นะครับ ตอนนี้กำลังกลืนลงไปเรื่อยๆ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เรื่อยลงไปแล้ว วิธีกลืนอาหารของเพิ่นครับนี่ เพิ่นสิกระดึบคด คดละเอียด คดละเอียด คดละเอียดพี่น้อง ลงไปบักหลายแล้วครับ พี่มาพี่แหละ นี่เขียดจะอยู่ช่วงนี้ครับ เขียดจะอยู่ในช่วง ครับ เหยียด เหยียดแล้วก็คด เหยียดแล้วก็คด พี่น้อง นี่ลักษณะของเพิ่นกลืน ครับ ลงไปบักหลายแล้วครับ ใกล้สิฮอดเคิ่งลำโตของเพิ่นแล้วครับ เขียดอยู่ในท้อง นี่ครับ นะครับ เขียดนี่ ช่วงเขียดอยู่ครับ ตัวเพิ่นจะบวมขึ้นครับ เขียดลงมาแล้ว ครับ นี่คืออยู่ในท้องเลยครับนี่ ในช่วงท้องพอดีครับ ช่วงสะดือเพิ่นพอดีนี่ครับ แต่ว่ายังไปบ่ทันได้อยู่ ยังไปบ่ทันได้อยู่นะครับ นี่คือวิธีการย่อยอาหารของเพิ่นครับ ที่การย่อยนะครับ กำลังเริ่มจะไปแล้วครับ บัดนี้ไปแล้ว ไปได้แล้วครับ ไปได้แล้ว ไปได้สะดวกแล้วครับบัดนี้ ไปได้แบบไวแล้วครับบัดนี้ ไปแล้วครับ ไปไวแล้วบัดนี้ ไปเลย เข้าป่าไปเลย เข้าป่าไปเลย ทางใครทางมัน